ฮัลโหลครับนายให้ผมฆ่าผู้หญิงในรูปนี้ใช่ไหมได้เดี๋ยวผมจัดการให้ถึงเวลาแล้วสินะที่นักฆ่าชุดโกโกวาอย่างข้า จะได้ออกล่าสักที <laughs> เผลอแล้วสินะ ฮ่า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  ข้าคือนักฆ่าโกโกวาที่ตำรวจตามจับอยู่ ไม่มีทางหรอกที่จะจับข้าได้ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นตำรวจน้ำตำรวจบกตำรวจอากาศไม่มีทางจับฉันได้หรอก <laughs> ฮัลโหลครับนาย ให้ผมฆ่าผู้หญิงในรูปนี้ใช่ไหม ได้ เดี๋ยวผมจัดการให้ ผู้หญิงคนนี้ใช่ไหมที่จะให้กำจัดอ่ะ <laughs> ไม่น่าชีวิตสั้นเลยหน้าตาก็ออกจะน่ารัก แต่ก็นะ นายสั่งมาก็ต้องทำตาม <laughs> ถึงเวลาแล้วสินะที่นักฆ่าชุดโกโกวาอย่างข้า จะได้ออกล่าสักที <laughs> ฮ่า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 นี่แหละอาวุธคู่ใจของข้าไม้ช็อตไฟฟ้า <laughs> ไม่มีใครรู้หรอกว่าเจ้าไม้เนี่ยมันจะสามารถช็อตคนตายได้ <laughs>
ลาลาลา อุ้ยวันนี้อากาศดีจังเลยอ่ะ ฝนก็ไม่ตกแดดก็ไม่ร้อน
บ้านหลังนี้สินะ ที่ผู้หญิงคนนั้นอยู่ เอาไงดี ปลอมเป็นญาติคนในบ้านเข้าไปดีกว่า <laughs>
เอ๊ะ ใครมายืนด้อมๆมองๆอยู่แถวหน้าบ้านเนี่ย
สาวน้อย
หนูเหรอ
เธอนั่นแหละ
พี่มาหาใครคะ
มาหาคนในบ้านจ้า
อ๋อน้องจูเนียร์ใช่ไหมน้องจูเนียร์เล่นอยู่ในบ้านน่ะเข้าไปหาได้เลย
ขอบคุณนะน้องสาวคนสวย เผลอแล้วสินะ หลอกง่ายจริงๆเลยผู้หญิงคนนี้ เดี๋ยวฉันจะเอาไม้เข้าไปช็อตเธอเดี๋ยวนี้แหละ <laughs> ง่ายอะไรอย่างนี้
เฮ้ย ทำไมใบไม้มันเหี่ยวอย่างเงี้ยก็รดน้ำทุกวันนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยหัวแตกไหมเนี่ยโอ้ย
อุ้ย เป็นไรไหมพี่สาวอุ้ย
ไม่เป็นอะไรจ้า
ขอบตาดำเลยอ่ะ แล้วพี่เจอน้องจูเนียร์หรือยังคะ
ยังเลยจ้าพี่ก็กำลังตามหาอยู่นี่ไงจ้า เดี๋ยวพี่ขอไปเดินตามหาต่อก่อนนะ
ได้ค่ะ
A few moments later.
<laughs> เผลออีกแล้วสินะ เดี๋ยวโดน <laughs> โอ้ยโอ้ย
ผ้าอยู่นี่อีกผืนนึง
โอ้ย
มือแม่เนี่ย
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
เอ้า มาทำอะไรตรงนี้เนี่ยพี่
เจ้าจูเนียร์มันใช้พี่ให้มาเอาของเล่นอ่ะโอ้โห พี่เจอของเล่นละไปละไปละไปละ เอาละจังหวะนี้ ต้องจัดการให้ได้ โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย พี่สาวไปนอนตรงนั้นทำไมอ่ะ
โอ้ยตรงเนี้ยลมมันเย็นดีจังเลยจ้าน้องสาวโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยไม่ทงไม่ทำมันแล้วกลับไปตั้งหลักดีกว่าโอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย
พี่เขาเป็นอะไรของเขาอ่ะ ประหลาดพิลึกยังไงก็ไม่รู้ ไปดีกว่า